ประมาณ 20 กว่าปีนะครับ
ยังไง
ต่อวันถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะดีนะฮะ
อืม
แต่ก่อนก็วันละ ยังไม่ได้ก็700-800ได้เป็นพันก็มี
เออ แล้วรายจ่ายแต่ละวันเราต้องคือค่ากินค่าอะไรเนี่ยประมาณยังไง
รายจ่ายนี่ค่าห้องก็ประมาณ
หมายถึงค่ากินค่าใช้แต่ละวันของเราเนี่ย
ค่ากินเนี่ย แต่ว่าตัวผมกินวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าเกือบ200ครับ
โอ้โห
ครับ
หักจากรายได้แล้วเหลือยังไงอะครับเนี่ย
ก็เหลือ200-300แหละ
อ๋อ
ค่าห้องอีก
เออประมาณ
มันเป็นอาชีพที่อิสระครับ มันก็มี วันได้กับวันไม่ได้
อืม
สลับกันไป
สลับกันไปนะ
มันไม่ใช่ว่าวันนี้ไม่ได้แต่พรุ่งนี้อาจจะได้อะไรเงี้ย
ครับ
พูดถึงเดี๋ยวนี้นะ
เออ
มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนมันได้ทุกวัน
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีทางเลือกหลายอย่างเกี่ยวกับการวิ่งรถ
เออ
แก๊ป
อืม
พวกแก๊ปพวกอะไรมันก็เรียกว่าอะไรผู้โดยสารเขามีทางเลือก
อืม
ไกลๆไม่มีละตอนเนี้ย
อืม
มีแต่แถวเนี้ยแหละละแวกเนี้ย
อ๋อถ้าเกิด อ๋อครับผม
แต่ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรอ่ะเพราะว่าอาชีพเราอย่างนี้อยู่แล้ว
เออ
มันชินอย่างนี้แหละฮะ
อ๋อ
ได้ไม่ได้ก็ต้องอยู่กันอย่างเงี้ย ครับ
อ๋อครับครับ อันนี้ก็เป็นอาชีพ อีกอาชีพหนึ่งนะครับวันนี้เจาะอาชีพหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ